Win solo trip ซีซั่น1สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกัน แล้วก็ในขณะนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณของท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันไปก่อนนะครับ ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่ภายในของเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก่อน งั้นก็ไปชมวิวกันเลย ในขณะนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณของท่าเรือประตูน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของท่าเรือประตูน้ำของปี 2021 ครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะนั่งเรือโดยสารก็สามารถมานั่งที่ท่าเรือประตูน้ำกันได้เลย เอาละครับในตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของเขตปทุมวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในเขตปทุมวันก็จะมีทั้งพวกเกี่ยวกับแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ห้างสรรพสินค้ามากมายสำหรับใครที่ต้องการจะมาเดินเล่นก็มากันได้ ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของหน้าห้าง Centralworld เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของหน้าห้าง Centralworld ในปี 2021 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม และเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ Apple Store กัน ก็ไปดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในร้าน Apple Store เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของภายในร้าน Apple Store สาขา Centralworld ของปี 2021 ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีผู้คนมาใช้บริการ แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อสินค้า ต้องการจะมาอุดหนุนสินค้า หรือต้องการจะมาช้อปปิ้ง ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับที่ Apple Store รับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และนี่นะครับก็คือบรรยากาศของภายในร้านสวยงามมากๆเลย นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนขายอุปกรณ์เสริม อันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อหูฟัง หรือต้องการจะมา ลองฟังเพลงดูก็สามารถมาที่บริเวณของโซนตรงนี้ได้เลย ในส่วนของโซนตรงนี้ก็จะขายอุปกรณ์เสริมเหมือนกันนะครับ ก็จะมีทั้งสายชาร์จแล้วก็ปากกาต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย และนอกจากนั้นยังไม่พอยังมี USB to Lightning ด้วยเอาไว้ชาร์จ iPhone ได้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มากันได้ แล้วก็มีหัวปลั๊กชาร์จ มีหูฟัง AirPods AirPods Pro ด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น USB to Lightning แบบ 2 เมตร ก็เอาไว้ใช้กันยาวๆเลย แล้วก็มีหัวปลั๊กชาร์จเป็น USB Type C แบบ 20 วัตต์ด้วย แล้วก็มี Lightning to SD card ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มากันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Apple Arcade นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกม โดยจะเป็นเกมที่อยู่ในเครือของ Apple Arcade สำหรับใครที่ต้องการจะมาลองเล่นดูก็มากันได้ แล้วก็มีจอยสติ๊กให้เล่นด้วย สนุกแน่นอน ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ Apple TV Plus ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังต่างๆ แล้วก็ซีรีส์ แล้วก็รวมถึงตัวเครื่องของ Apple TV ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มากันได้ ต่อมานะครับก็จะเป็น Apple Music ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลง โดยจะเป็นเพลงที่อยู่ในแอป Apple Music นะครับ แล้วก็มีหูฟังให้ฟังเพลงด้วย ใครที่อยากจะมาฟังเพลงก็มากันได้ แล้วก็มีหูฟังขายด้วยนะครับ เป็น AirPods Max แล้วก็ AirPods Pro และนอกจากนั้นยังไม่พอก็ยังมี EarPods ที่เป็น Jack 3.5 แล้วก็ Lightning ด้วย และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี Wireless Charge แล้วก็มี Power Bank ด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อก็มากันได้ โซนต่อมานะครับก็จะเป็นโซนขายสายนาฬิกา Apple Watch สำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มากันได้ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย รับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจ แล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นโซนขายเคส iPhone โดยเคส iPhone ที่นี่ก็จะมีหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกช็อปเอาได้เลยนะครับ แล้วก็เคสจำพวกนี้นะครับก็รองรับการติดแม่เหล็กแบบ MagSafe ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะชาร์จไปด้วย แล้วก็ใส่เคสไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับก็รองรับ MagSafe อย่างที่เห็นเลยสำหรับใครที่ชอบก็สามารถมาซื้อได้เลย เพราะว่าสีสันสวยงามมาก แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเคส iPad จำหน่ายด้วย ใครที่อยากจะมาซื้อก็มากันได้นะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ดสำหรับ iPad แล้วก็มี Apple Pencil ด้วย ใครที่อยากจะมาเลือกซื้อเลือกช็อปก็เชิญกันมาได้เลย รับรองต้องถูกอกถูกใจแน่นอน ตอนนี้ก็มาดูสินค้าไอทีกัน อย่างแรกเลยนะครับ มาดูกันที่โซนขาย iPhone ที่ผมถ่ายมานะครับ ก็จะมีทั้ง iPhone SE iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับ ต่อจากนี้ไปผมขอเรียก iPhone XR ว่า XR นะครับ โดย iPhone XR ก็ผลิตในปี 2018 11 นะครับ ผลิตในปี 2019 ส่วน iPhone SE นะครับ เป็น SE รุ่นที่ 2 ก็ผลิตในปี 2020 นะครับ ก็จะตามนี้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็น iPhone รุ่นล่าสุดใหม่ล่าสุดปัจจุบันเลยนะครับ ก็เป็น iPhone ตระกูล 12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 12 mini ก็ iPhone 12 mini ก็จะมีขนาดหน้าจอประมาณ 5.4 นิ้ว ก็ถือได้ว่าเป็นหน้าจอเล็กกระทัดรัดใช้ได้เลย ส่วน iPhone 12 นะครับก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ 6.1 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนขาย iPhone 12 นะครับ ก็จะมีหลากหลายสีสันเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อ iPhone 12 หน้าจอ 6.1 นิ้วก็สามารถมาซื้อได้เช่นกัน นี่นะครับก็จะเป็น iPhone 12 ก็จะเป็นจอ Retina XDR เป็นจอ OLED นะครับ เป็นจอ OLED ก็ถือได้ว่าให้สีสันที่คมชัดมาก ต่อมานะครับก็จะเป็น iPhone 12 Pro นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอประมาณ 6.1 นิ้ว เช่นเดียวกับ iPhone 12 แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นจอที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มากันได้นะครับ ก็ iPhone 12 Pro ก็จะมีทั้งหมด 3 กล้องนะครับ แล้วก็มีเลนส์ LiDAR Scanner ด้วย ต่อมานะครับเป็น iPhone 12 Pro Max มีขนาดหน้าจอใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่ iPhone เคยทำมาเลยนะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอประมาณ 6.7 นิ้ว แล้วก็เป็นจอที่มี refresh rate ประมาณ 60 Hz ถือได้ว่าก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการประมวลภาพโดยรวมของ iPhone รุ่นต่างๆ เปรียบเทียบกันสำหรับใครที่ต้องการจะมาเลือกซื้อ iPhone ก็สามารถมาดูได้เลยว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหน ต่อมานะครับก็จะเป็นโซนขาย iPad อันนี้ก็จะเป็น iPad mini iPad mini ถือได้ว่าเป็น iPad จอที่เล็กที่สุดของ Apple เลยก็ว่าได้ จอนะครับขนาดประมาณ 7.9 นิ้ว ถือได้ว่าเป็นจอขนาดที่พกพาสะดวก แล้วก็สามารถถือมือเดียวได้ และอันนี้ก็คือจะเป็นจอของ iPad mini ครับผม ต่อไปก็จะเป็น iPad ยอดนิยมอยู่เหมือนกันนะครับในหมู่นักเรียนนักศึกษานั่นก็คือ iPad Gen ที่ 8 นั่นเอง โดย iPad Gen นี้ก็จะใช้ชิป A12 แล้วก็มีหน้าจอประมาณ 10.2 นิ้ว ถือได้ว่าเป็นหน้าจอที่โอเคอยู่นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ยอดนิยมไม่แพ้กัน ก็จะเป็น iPad Air นะครับ เป็นขนาดหน้าจอประมาณ 10.9 นิ้ว ก็จะเป็นจอ refresh rate ประมาณ 60 Hz อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง iPad Air กับ iPad Gen ที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ iPad Air นะครับ ก็จะมีหลากหลายสีสันสำหรับใครที่อยากจะมาเลือกสีสันของ iPad Air ก็สามารถมาเลือกซื้อตามความชอบได้เลย และนี่ก็จะเป็นขอบด้านข้างของ iPad Air นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ iPad Pro และนี่จะเป็นหน้าจอของ iPad Air ก็จะสวยงามดีสำหรับใครที่ชอบก็มาซื้อกันได้ ต่อมาก็จะเป็น iPad Pro iPad Pro ถือได้ว่าเป็น iPad ที่สเปคดีที่สุดในบรรดา iPad ทั้งหลายเลย โดยอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังของ iPad Pro นะครับ ก็จะมีกล้อง 2 ตัว อันนึงเป็นเลนส์ Ultra Wide อีกอันนึงเป็นเลนส์ Wide แล้วก็มี LiDAR Scanner ด้วย อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอของ iPad Pro ก็จะมี 2 ขนาดก็คือ 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้ว ก็จะเป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเปรียบเทียบกันได้ประมาณนี้เลย โดย iPad Pro นะครับก็จะมีค่า refresh rate ประมาณ 120 Hz ถือได้ว่าเป็นค่า refresh rate ที่ลื่นมากๆ ใครที่ชอบก็สามารถมาซื้อได้ ต่อมานะครับมาดูกันที่โซน Apple Watch บ้าง อันนี้ก็จะเป็น Apple Watch Series 6 อันนี้ก็จะเป็น Apple Watch Edition นะครับ เป็น Series 6 โดยจุดขายของ Apple Watch Gen นี้นะครับ Generation ล่าสุดนี้แหละ ก็จะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือด ก็จะเป็นนวัตกรรมที่แบบว่าสุดยอดมากสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อ Apple Watch เพื่อที่จะวัดออกซิเจนในเลือดก็สามารถมาซื้อได้เลย และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ Apple Watch ยังสามารถวัดคุณภาพการนอนได้ สามารถวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกการเต้นของหัวใจได้สำหรับใครที่อยากจะมาซื้ออยากจะมาลองก็มาซื้อกันได้ และในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสายรัดนาฬิกาข้อมือของ Apple Watch นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสันเลยสำหรับใครที่มาซื้อ Apple Watch ที่ Apple Store แล้วก็สามารถมาลองสายได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมถูกใจอันไหนชอบอันไหนอยากซื้ออันไหนก็สามารถซื้ออันนั้นได้เลย รับรองท่านผู้ชมต้องถูกใจอย่างแน่นอน ดูสิสายแบบว่าสวยๆเท่ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ มากันที่โซนขายคอมพิวเตอร์ MacBook กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็น MacBook Air ขนาดประมาณ 13 นิ้วนะครับ ก็จะเป็น MacBook Air ที่แบบว่าบางเบามากเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อเพื่อที่จะเอามาทำงานก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็น MacBook Air ที่มีหลากหลายสีสัน ใครที่ชอบสีทองนะครับก็ไม่ควรพลาดเลย สีสวยงามมาก มากันที่โซนขาย MacBook Pro กันบ้าง โดย MacBook Pro ก็จะมี 2 ขนาดนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอ 13 นิ้ว แล้วก็ 16 นิ้ว โดยขนาดหน้าจอ 13 นิ้วก็จะเทียบเท่ากับ MacBook Air 13 นิ้วเลยนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ดูสำหรับใครก็ตามที่ต้องการทำงานตัดต่อทำกราฟิก หรือต้องการจะแต่งรูปต่างๆ หน้าจอของ MacBook Pro นั้นตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีค่าสีที่แบบว่าตรงกับความเป็นจริงมาก มาต่อกันที่โซน iMac บ้าง อันนี้ก็จะเป็น Mac mini นะครับ โดย Mac mini อันนี้ก็จะใช้ชิป Apple M1 ก็ถือได้ว่าเป็นชิปที่ใหม่ล่าสุดของปัจจุบันนะครับ และต่อมานะครับ ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายเกี่ยวกับ iMac โดย iMac ของที่นี่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาลองเล่นดูก็สามารถมาเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องยืนห่างกัน 1 เมตรเท่านั้น เพราะว่าจะได้ปลอดเชื้อโควิด โดย iMac ก็จะมีหลากหลายสีสันไม่ว่าจะเป็นสีเทา Space Gray นะครับ ถือได้ว่าสวยงามมากเลย ก็จะออกเทาเข้มๆเกือบๆดำ และอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ iMac ก็จะมีทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจอ 27 นิ้ว ถือได้ว่าใหญ่สักใจเต็มตาเลย ทำงานกราฟิกนี่โอ้โหแบบดีมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจอประมาณ 21.5 นิ้ว เล็กลงมาหน่อย แต่ก็โอเคอยู่ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น Magic Keyboard สามารถใช้ได้กับ 2 ขนาดหน้าจอเลย และอันนี้ก็จะเป็น Magic Mouse ใช้งานได้ดีมาก นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบริเวณหน้าห้าง Centralworld แล้วก็ Apple Store ตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย